สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับสวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ครับ ตอนนี้อยู่ที่ถนนหลานหลวงนะฮะเดี๋ยวจะทำคลิป รีวิวคลิปเรื่อง กล้วยทอดแล้วกันนะครับกล้วยทอดหลานหลวง นางเลิ้งเจ้าเก่านะครับ เดี๋ยวนะครับจะซื้อละ
ถุงอะไรอ่ะ
เท่าไหร่ครับ
20 บาทครับ
20 บาท เอาเผือกอะไรไม่มีเหรอ อ๋อ โอเคครับนี่มาแล้ว20 บาท20 บาทกล้วยทอด อะไรนี่อ่านให้ฟังหน่อยนี่จุ่มม่วงอะไรนะครับโอ้โหนี่ครับ เขาจะขายตรงแยกถนนหลานหลวงแยกแถวแถว เขาเรียกอะไรอะ สนามม้านางเลิ้งแถวนี้ครับเป็นเวิ้งกว้างๆนะฮะก็มีขายกันทุกวันนะครับ แต่จริงๆแล้วเทศบาลเขาห้ามขายนะครับคืออาจจะเป็นเรื่องของการจราจรกีดขวางการจราจรอะไรอย่างนี้ครับ แต่ก็ห้ามไปฟังครับก็เอามาทอดขายกันอยู่ดีนะครับ นี่เลยครับแบบนี้เลย เนี่ยครับ เป็นกล้วยทอดนะฮะ เดี๋ยวจะชิมนะครับว่าอร่อยไหม นี่แบบนี้เลย อ๋อมันก็ไม่มีอะไรที่ว่าแบบพิเศษ หรือว่าวิเศษวิโสอะไรนะก็เป็นกล้วยชุบแป้งทอดธรรมดานี่ฮะ แต่ทำไมเขาบอกว่าอร่อยนักหนานะเดี๋ยวSunitJoจะชิมดูนะครับ กล้วยทอดนี่จะมีหลายเจ้านะต้องดูให้ดีนะครับอันนี้ชื่อกล้วยทอดเยี่ยมม้วงนะเจ้าเก่าทุกคนอ้างว่าเจ้าเก่าหมดนะครับ ใครๆก็เจ้าเก่าเจ้าเก่านะแต่ไม่รู้ใครเจ้าแรกกันแน่นะครับก็ ดูเองแล้วกันครับSunitJoไม่สันทัด หอมกรอบอร่อยถูกหลักอนามัยนะครับเห็นว่างั้นนะ ก็ เหมือนกันทุกเจ้านะSunitJoบ้าง ไม่ใช่อร่อยอะไรมากมายครับก็ กินได้นะ แต่ทอดแล้วร้อนจะอร่อยกว่านี้ แก้หิวแก้ขัดได้นะบนรถนะครับ ก็ผ่านมาแถวนางเลิ้งแถว ถนนหลานหลวงแวะซื้อได้นะครับสำหรับกล้วยทอด สนามม้านางเลิ้งยังมีขายอยู่นะครับ เคยโดนป่าไปช่วงหนึ่งนะครับก็ยังกลับมาขายเหมือนเดิมนะฮะ ก็เป็นการสร้างอาชีพนะฮะแบบนี้นะครับ แต่ช่วงที่ไฟเขียวอย่าไปซื้อนะครับเพราะว่า อาจจะทอนตังกันไม่ทันกันอะไรกันนะฮะก็ ช่วยกันนะครับแต่ติดไฟแดงก็อุดหนุนเขาหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ ก็ดูเอาแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมนะครับกล้วยทอดนางเลิ้งครับ สวัสดีครับ